ปิดตำนานนายจันหนวดเคี้ยวต้องบอกว่าหลายท่านคงจะทราบดีนะคะเสียชีวิตกะทัน,นหันในวัย49ปีค่ะล่าสุดเมื่อวันที่5ตุลาคมเพจดาราภาพยนตร์นั้นนะคะได้แจ้งข่าวถึงกันจากไปของหนุ่มเตยระบุเอไวยว่าเรื่องเศร้ากุนดังปิดตำนานนายจันหนวดเคี้ยวจารันง,งามบูปเสียชีวิตขณะทำงานสิีิอายุ49ปีช็อกวงการมาก กับการจากไปกระทันหันในครั้งนี้แฟนคลับคงจะทราบดีนะคะว่าสําหรับเจ้าตัวนั้นมากบวบาทจริงๆแล้วค่ะและได้เสียชีวิตไปในช่วงเย็นเพราะว่าอาการบูบแล้วก็เสียชีวิตทั้งที่เมื่อช่วงเที่ยงนั้นของวันที่5ตุลาคมเขายัางโพสเฟซบุ๊กและคลิปตัวเองขณะกําลังทํางานเป็นช่างต่อเติมบ้านแฮชแท็กบ้านรจ,จันโฮมสเตย์ได้ไม่นานหลังจากช่วงเย็นมาก็พบว่าเจ้าตัวนั้นเสียชีวิตกระทันหัน ซึ่งล่าสุดนี้นั้นนะคะก็ต้องบอกเลยแล้วค่ะว่าหลายคนเองคงจะทราบดีนั้นนะคะผลงานล่าสุดของเขาคือหมอหลวงทางช่อง3ค่ะที่ยังไม่ได้มีกําหนดออนแอร์เลยดีสามและผลงานที่กําลังออกอากาศตอนนี้ก็คือชาติพยักษคมนักเลงของค่ายโคลีเซียมฟิลมมีโปรแกรมออกอากาศ20ตุลาคมนี้ทางช่อง7สีสื่อดีสังคมดีดาราภาพยนตร์ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ